สวัสดีครับพี่น้องชาว สี่สี่ สี่สอง ออฟโรดและอเมริกันสไตล์ กลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถ รายการดีๆที่มีแต่สาระเกี่ยวกับการจัดทรงอเมริกาและการแต่งออฟโรด วันนี้เป็นอีกหนึ่งเทปที่มีการหยิบยกการจัดทรงอเมริกันสไตล์ กับรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ โดยพี่ปูการยางจัดให้ จะเป็นยังไงไปชมกันครับ วันนี้เริ่มต้นกันที่หนุ่ม ฟอร์ด เรนเจอร์ xlt สี่ประตูหน้าใส ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นกันที่นะครับ ล้อใหญ่ๆ สไตล์เมกานะครับ ในขนาด ยี่สิบสองคูณสิบสอง Offset ลบสี่สิบสี่ มีงาน mullion ตัดขอบเบลวาวให้อารมณ์อเมริกา งานนี้เป็นงานของสตาร์นะครับ โดดเด่นแพรวๆกำลังมาแรงในช่วงนี้ รัดสอดใส่ด้วยยางขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า วงใหญ่ๆนะครับ เป็นยาง mud terrain ยางนิ่มๆที่วิ่งดีทั้งทางโคลนและทางดำน้าตินก็อยากไปในทางนี้นะครับ แต่บอกตรงครับ ทางนี้ดีแต่ทางบ้านน้าตินแย่
เขาเก็บตังก่อนนะ หุยหุย
ชุดนี้หล่อล้นให้อารมณ์เมกาชัดเจนมากครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบในสไตล์นี้ เป็นแนวทางให้พี่ๆที่มองหาสเต็ปออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ได้เป็นอย่างดีครับ ตัดสลับมาที่คิ้วล้อผิวเปลือกส้มหนาเก้านิ้ว ทรงหมุดเย็บหล่อๆยื่นออกจากตัวรถประมาณสี่นิ้ว ให้อารมณ์ถึงความบึกบึนเหมาะกับ ฟอร์ด เรนเจอร์ เป็นอย่างมาก อีกทั้งยังรองรับความสมดุลของล้อและบอดี้รถลงตัวครับ ตัดไปที่ฝากระโปรงได้ทำการติดตั้งสกู๊ปหน้าหนาสี่นิ้วดุดัน แม่อันนี้แข็งแกร่งมากครับผม ส่วนบันไดเหล็กด้านล่างเอาไว้ป้องกันบอดี้รถนะครับ เป็นงานเหล็กหนาๆทรงสวยมองและเท่มาก
แก้ว
ยิ่งดูก็ยิ่งเพลินนะครับ กลับมาต่อกันที่ roll bar หลังเป็นงานโอเวอร์แลนด์นะครับ เป็น roll bar ทรงแขนยาว มาพร้อมกับชุดประดับไฟ ที่ให้สัญญาณไฟและสัญญาณเบรก stop สอดรับกับกันชนด้านหลังเหล็กหนาทรงโอบที่ดูเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้สวยและลงตัวมาก ส่วนการจัดทรงรถรถคันนี้ได้จัดทรงรถเป็นระบบหน้าสามหลังสองนะครับ แน่นอนครับเมื่อมีการยกปีกนกก็ต้องตามมารถคันนี้ใช้ตัวปีกนกของโย่ง งานเหล็กลงตัวที่เอามานัวกันให้มันๆนะครับ หน้าหลังเสมอกันมองแล้วสบายตาสบายตาครับ แก้ว เป็นยังไงบ้างครับ พี่ๆน้องๆครับน้าตินบอกว่าแดดเลยนะครับทรงนี้ ต้องขอขอบพระคุณภาพสวยๆจากพี่ปูการยางจัดให้นะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ภาพสวยๆกับน้าตินมาใช้ในรายการน้าตินโชว์รถ ต้องกราบขอบพระคุณมากครับ และสุดท้ายน้าตินต้องกราบขอบพระคุณพี่เพื่อนน้องนะครับ ที่เข้ามาชมและคอยให้กำลังใจน้าตินน้าตินฝากกดติดตามช่องเล็กๆอัษฎาวุฒิมณีรัตน์เจริญตา ของรายการน้าตินโชว์รถเป็นกำลังใจให้น้าตินด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ